นี่มาแปลกตากว่าหมูครับสวัสดีครับพี่น้องผมกับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองบ่าวมี ฟ้ามาเก็บเห็ดตอนขวานสีแจ้งตอนนี้ตีห้าตีห้าเครื่องนะครับเด้อเห็นฟ้าแนวนี้ตีห้าเครื่องนะครับเด้อ ไปเป็นหยังจังมาแต่กลางคืนล่องมากลางอ่าขวานสีแจ้งหรือว่ากระซ้ำแจ้งนั่นละมาตอนแจ้งเบิ่งเป็นแนวใด ปกติสไตล์บ่าวมีนี่ อุ้ยนี่เพิ่นบอกว่าให้เก็บเอาหลายๆนี่ นี่พี่น้องว่ากินได้บ่ได้บอกบ่าวมีมาส่วนตัว บ่าวมีเข้าเจ้าเก็บเอาหลายแล้ว นี่มากับพ่อแจ็คพอตเลย นี่ เดี๋ยวจังมาเก็บเอาเพราะว่าเห็ดอันนี้มันต้องใส่เวลาเก็บค่อยๆเก็บนะนะ ไป ปกติบ่าวมีสิมาเก็บเห็ดทานไปแจกให้บ้านเด้อครับเด้อขันผู้ใดพ่อผู้ใดเห็นผู้ใดบ่เอาเอิ้นบ่าวมีเนี่ยเด้อซุ่มอยู่ในป้ายเห็นเสียงแม่มาบแม่มาบสองสามเสียงนั่นขันพ่อเห็ดทานเก็บมาแน่เสียไปแจกผู้เฒ่าอยู่ในบ้าน ขันเจ้าของได้กินไก่ผู้อื่นได้กินน้ำผู้เพิ่นมาบ่ได้ก็ได้ เอา ที่นี่ก็แล้วถ้าผู้ใดสิเข้าใจเห็นใจและสงสารล่ะครับ บ่แม่นหอนได้หอนเจ็บได้เฮ็ดทานก็ได้เบิ่งดอกได้ว่ามัน บ้วยเว้า อืมเขาเจ้าไปหนึ่งตัวผู้เฒ่าไปหนึ่งพี่น้องเพิ่นเอาไปหนึ่ง เอาไปให้เพิ่น เอาไปให้เพิ่น เพิ่นหนึ่งแจบ่อ่อนก็ให้เพิ่นไปเรียกเอาเอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่ง หนึ่งออกมาแล้วมันสิเป็นสีดำๆเด้อครับเด้อเห็ดอันนี้หนึ่งออกมาแล้วมันสิเป็นสีดำๆมีอีกบ่ เอาเบิดละ จังไปเรียกออกเอาอุ้ย อู้ อู้ว้าว เห็นบ่นี่ นี่ นี่สองดอกจริงๆ เขาเอิ้นเห็ดท่านเลียด เขาเอิ้นเห็ดท่านเลียด เอาไปแจกผู้เฒ่าเสียบ่ว่ามีผู้เอา นี่เสียบ่มีนี่ นี่ ผู้เพิ่นด้อยโอกาสบ่แม่นว่าเฮาสิได้แต่ผู้เดียวหรอกเฮา เฮาก็ต้องฮู้จักเพื่อแผ่อันนี้ครับเพิ่นบ่เว้าบ่สร้างมาบ้ามีก็บ่กล้าเอานี่เห็นบ่นี่ นี่ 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 ใต้ต้นน้ำเกี้ยง บ่หลายดอกก็พอแล้วเอาไปมื้อละศพใหญ่ๆเอาไปกูมักคือหยังนี่กูหนึ่งกินแต่คำว่าเพิ่นมักน่ะเพิ่นมาป่าบ่ได้ เพิ่นมาป่าบ่ได้แล้วเพิ่นเฒ่าแต่ว่าเพิ่นเคยกิน ก็เก็บไปแจกเพิ่นให้เพิ่นนั่นแหล้ว เฮามีแห้งอยู่นั่นเด้แม่นบ่พี่น้องเฮามีแห้งอยู่เด้ บ่มีเอาไปบ่หลายดอกเอาไปศพเดียว เอาไปถุงเดียว มันเกิดบริเวณนี้ตัวโอ้ยดอกเฒ่าโพดดอกนี่ ไป ผู้เพิ่นด้อยโอกาสเพิ่นก็กินได้ แม่นั่นแหล้วผู้ไปได้มาเป็นมาคู่มือแม่นบ่ล่ะพอมาคู่มือเจ้าของเจ็บได้เม็ดท่ามันบ่แซ่บหนึ่งแล้วมันเป็นสีดำขี้เดียดบ่มัก แต่ผู้อื่นเพิ่นก็กินบ่แม่นว่าเฮาบ่กินแล้วเพิ่นสิบ่กิน ไป บ่ว่าแม่แล้วมึงเก็บแต่เฮ็ดทานไปแจกเอ้าคันได้เฮ็ดอื่นก็แจกคือกันหน้านี่มันหน้าเฮ็ดทานเนาะ ยินนี่เขาพี่ภาษาก็บ่เป็นหยัง มันแจ้ง เบิ่งเอาหลักหยัง เบิ่งเอาหลักหยัง เดี๋ยวไปเอาอีกเต็มถุงแล้วเด้อ เดี๋ยวอีกจักสองสามดอกเต็มถุงอาญะแล้ว อีกจักสองสามดอกก็พอพี่น้อง หายากเด้มันสิเกิดอยู่เป็นหมู่ มันสิเกิดอยู่เป็นหมู่ บ่แม่นว่าหาได้ง่ายๆเด้อครับเด้อเฮ็ดอันนี้ คันเฮาท่วมเฮาจังได้คันเฮาบ่ท่วมเฮาก็บ่ได้ ใส่ล่ะ นั่นเห็นว่า บ่แม่นสิพ้อมันง่ายๆ นั่น หลุดออกมาทางนี้ คันบริเวณนี้ เดี๋ยวสิพาเบิ่งหลัก มันมีหลายคนที่บ่เสียบ่าวมี มีหลายคนที่บ่เสียบ่าวมีว่านี่คือพี่ภาษาเด็กน้อย เอา นี่เขามานี่ นี่ละขออนุญาตเด้อขอจังหน่อย ผู้ลางคนก็ว่าหลักแดนมันบ่แม่นหลักแดน คันย่างตรงไปนี่เป็นพี่ภาษาใหญ่นี่ตรงไปนี่ แต่ว่าฟังทางนี่เพิ่นสิฝังเด็กน้อยเด็กน้อยเพิ่นบ่เผาเด้ เพิ่นสิใช้วิธีฝังคันเด็กน้อยป่วยเป็นอีหยังจังซั่นจังซี่ อ่ะสาธุ แล้วกลางคืนมาผู้เดียวมันตะย่านจ้ะ เห็นบ่บ่เห็นอีกแล้ว เขาทางใดละบาดนี่ อีกจักสี่ห้าดอกนี่ไหม บ่มีเลยวะ เออ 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 นี่แหล้วแม่นความบ่าวมีว่าคันคันบ่ ช่ำช่องคันบ่ฮู้จักหม่องมันบ่ฟุกก็บ่ได้ดิเฮ็ดทานก็ได้ หายากหายาก แล้วเฮ็ดกว่าก็บ่เกิดแล้วโชคหมานหำปงได้ศพบักใหญ่ โอ้ เหยียบแม่นบ่ได้เนาะนี่ เบิ่งว่าเฮาสิพ้ออีกจักหมู่บ่ มันเกิดเป็นหมู่ครับ มันเกิดเป็นหมู่เห็ดอันนี้ พอเห็ดอันนี้ว่ายปุ๊บเห็ดอื่นก็บ่เกิดเห็นบ่ปกติมันอันนี้มันเป็นป่าเห็ดกอเด้ เออ ดอกเหลียงๆขาวๆแดงๆส้มๆนั่น มันสิมาเกิดแถวนี้ แต่ตอนนี้เป็นเห็ดเอ่อ เขาเอิ้นว่าเห็ดท่าเลียดเกิดแทน แต่ว่าเห็ดอันนี้มันสิอยู่เป็นหมู่ อืม บ่แม่นหาได้ง่ายๆคือกันเด้นี่ ไปไปเบิ่งกันว่าเฮาสิพ้ออีกบ่ นี่มีแต่ห้อยไก่ปลาเชีย เดี๋ยว เดี๋ยวบ่าวมีสิพามาส่องชีวิตไก่ป่า เต็มๆอ้าว บ่เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยดอกหนึงก็บ่เกิดบาดนี่ พี่น้องมาสิเห็น กินได้อยู่บ่เห็ดอันนี้ อันนี้เห็ดไตเบี้ยเด้อครับเด้อนี่นี่เห็ดไตเบี้ยของแท้อย่าไปซูนอย่าไปกินอย่ามาจับเด้อ อืม อยู่ทางใดแล้วมันสิเกิดอยู่ไสแล้วพี่น้อง บ่เห็นเลยบาด บ่เห็นอีหยังจักดอกเลย อืม ไป เข้าไปเลือกเรื่อยๆบาดนี่ ต้องเว้นดอกเว้ย บ่มีจักดอกเลยพี่น้อง หาเห็ดกอบ่ได้จักดอกเลย อืม โพ่นเห็ดปวกก็บ่เกิด ปาดเหยียบบ่มีโศกเหยียบบ่มีหมานเนาะเฮาเนาะ <laughs> เหยียบบ่ได้ เอ้ย อืม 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 เป็นจังไดนี่บ่พี่น้องท่านใดว่าเฮ็ด อิหยังก็สร้างคันมันหาง่าย เขาเจ้าได้เบิดแล้ว มันหาบ่ง่ายเด้ อิหยัง อิหยังวะ สารบ่ สารอิหยังพี่น้อง โอ้ยบ่เห็นจักดอกเลย นี่บอกเด้อว่ามันทะลุพี่ภาษาอีก กูก็ยอมเลยเว้ย โอ้ย บ่เกิดเลยว่ะ เฮ้ย เอาวนมามองนี่อีกแล้ววะพี่น้องขนาดบ้ามีหยังคักๆเด้นี่ เอาบ่เสียมาเบิ่งกันบ่ได้ตั้งใจมาเด้นี่ บ่ได้ตั้งใจมาเด้นี่เนี่ยกลางคืนคือกัน กลางคืนก็วนมาจังเสีย มันแปลว่าอีหยังวะ ถ้าเบิ่งแล้วบ่เสีย นั่น นี่วนมาอีกแล้ว วนมาอีกแล้ว วนมาอีกแล้ว เอาไปทางพี่ถ้าเบิ่งแล้วบาดนี่บ้ามีสิไปทะลุไปเลย สิวนมาใส่ มันเดียเสียคุกเมื่อแทบทุกเมื่อนั่นล่ะ สิบเมื่อสิมามองเก้าอยู่ประมาณเก้าเทีย ตัดกงไม้ขวางไว้แม่นบ่รอดไปเลยเอาตัดกงไม้ขวางไว้ก็รอดไปเลยเฮา คือหกเป็นตะยานแต่ละทางนี่ เอามา ว่ามีทางยางเด้ ขออภัยครับ มีทางยางเด้ โอ้ เห็นดอกเดียว อุ้ยมันเถาเบิด เห็นดอกเดียวดอกนี้พวกเป็นจะเอา จะเอาปล่อยเป็นเสีย อุ้ยเบิ่งบอกแล้วคันเกิดเกิดเป็นหมู่นี่ นี่มันเถาหมู่นี่เห็นว่าดำเบิดเป็นเสียเบิดเห็ดแม่นเฮาหนึ่งมันก็เป็นสีดำนี่แหละ นี่ซุ่มนี่เถาเกิน เถาเกินเอาบ่ได้ โอ้ยแต่เสียดายโอ้ยคันหนึ่งแล้วมันจะเป็นสีดำๆแบบนี้เลย ดอกนี้เอาได้บ่นี่ ดอกนี้ก็เอาบ่ได้มันดำเกินเห็นบ่ของเฮามันยังขาวๆอยู่นะ แต่นี่มันดำแล้ว โอ้ยเสียดายเด้ เอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือก็พี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ได้ซ้ำนี่ เพื่อได้ให้พี่น้องเพิ่น ไปหนึ่ง กินกับเจียวกับปนเพิ่นกันแล้วแต่ละขอบคุณครับสวัสดีครับ ว้าว ว้าว